เป็นคนมาพายเรือเล่นเหรอคะ ตอนแรกเลยเนี่ย เราเรามาเจอที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ
อ๋อ เริ่มแรกก็คือ ก็ก็คือเดิมๆเนี่ย มันเป็น ต้นน้ำที่ด้านบน นะครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ด้านฝายตรงนี้ที่ฝายตรงนี้เพียงก็รู้จักมามามาเล่นน้ำที่ฝายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูตอนว่าทำไมเขาเรียกว่ากองรูด
อืม อืม
ครับอีกด้านหนึ่งที่เราออกมาครับ
อืม
ครับ อ่าที่ว่า เขามาพายเรือเล่นหรือเปล่า คือในความจริง มันมันก็เป็นที่เที่ยวของเด็กสมัยก่อนเหมือนกับสวนน้ำอ่ะ
อืม
อ่าครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อย ครับ แล้ว พอ
ขวาหน่อยค่ะ
พอต้นไม้นี้ล้มลงมันก็จะจะเห็นช่วงทางที่จะพายเรือคายักมาได้ ครับเมื่อก่อนต้นไม้เต็มเหมือนเหมือนป่าครับ ป่าป่าพุที่อยู่ในน้ำอะครับ
อืม แล้วเราไปไหนซ้ายคะ
เราไปตรง ครับ ที่เป็นที่ขายนกสีขาวใช่ไหม
ใช่
อุ้ยชนแล้ว
อุ้ยนกเต็มเลย
ต้น ต้นขาวๆนะนี่ทำเล็กทำก็เรียกเป็นที่ไม้ก็เรียกทาง
อ่า
ทางพายขึ้นนะครับ